ธรรมทั้งหลายมีมโนเป็นหัวหน้า ธรรมทั้งหลายมีมโนเป็นหัวหน้า มีมโนประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วแต่มโน ถ้าบุคคลมีมโนอันโทษประทุษร้ายแล้ว กล่าวอยู่ก็ตาม กระทำอยู่ก็ตาม ทุกข์ย่อมไปตามบุคคลนั้น เหมือนล้อหมุนไปตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียนไป ฉะนั้น ธรรมทั้งหลายมีมโนเป็นหัวหน้า มีมโนประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วแต่มโน ถ้าบุคคลมีมโนผ่องใส กล่าวอยู่ก็ตาม กระทำอยู่ก็ตาม สุขย่อมไปตามบุคคลนั้น เหมือนเงาติดตามตัวไปฉะนั้น ก็ชนเหล่าใดยังผูกใจเจ็บอยู่ว่า ผู้นั้นได้ด่าเรา ได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของชนเหล่านั้นย่อมระงับไม่ลง ส่วนชนเหล่าใดไม่ผูกใจเจ็บว่า ผู้นั้นได้ด่าเรา ได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของชนเหล่านั้นย่อมระงับได้ ในยุคไหนก็ตาม เวรทั้งหลายไม่เคยระงับได้ด้วยการจองเวรเลย แต่ระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ธรรมนี้เป็นของเก่าที่ใช้ได้ตลอดกาล